สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP Live นะคะ วันนี้เรากลับมาพบเจอกันในวันอังคารของสัปดาห์ ฝนยังคงสรรหาเรื่องราวคดีดังๆมาฝากให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกัน ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 23 มิถุนายนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ เชื่อว่าหลายๆท่านก็คงได้ติดตามข่าว การระเบิดนะคะของถังดับเพลิงที่โรงเรียนราชวินิตนะคะ จนเป็นเหตุให้มีนักเรียนชั้นม.ปลายเนี่ยเสียชีวิต 1 คนในที่เกิดเหตุนะคะ หลังจากนั้นก็ มีการ เก็บรวบรวมเรื่องราวข้อมูลฝนเองนะคะก็เก็บเรื่องราวรวบรวมข้อมูลว่าโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนของไทยที่มีการสูญเสียนักเรียนเนี่ยมีเหตุการณ์ใดบ้างวันนี้รวบรวมมาได้5เหตุการณ์ระทึกในโรงเรียนโศกนาฏกรรมสลดที่สูญเสียนักเรียนไปร่วมกว่า100คนเดี๋ยวอย่างไรก็ตามจะมาย้อนคดีต่างๆเหล่านี้ให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันนะคะ ในช่วง หลายๆปีที่เกิดขึ้นนะคะย้อนกลับไปเนี่ยมันมีโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียน ที่ทำให้แต่ละครอบครัวเนี่ยต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักนะคะการเกิดเหตุการณ์ระทึกขึ้นซ้ำๆกับโรงเรียนในประเทศไทยทั้งๆที่โรงเรียนนั้นควรจะเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยมากที่สุดแต่ที่ผ่านมาเรากลับพบว่าเหตุการณ์สลดไม่ว่าจะเป็นเหตุกราดยิงกันก็ดีเหตุการณ์ไฟไหม้อุบัติเหตุครั้งใหญ่มักจะเกิดขึ้นในโรงเรียนเสมอมา และในแต่ละเหตุการณ์นั้นนำมาซึ่งความสูญเสียอย่างเลี่ยงไม่ได้ หากย้อนกลับไปในอดีตได้เกิดเหตุการณ์ระทึกในโรงเรียนซ้ำแล้วซ้ำเล่าและล่าสุดก็คงจะเป็นเหตุการณ์ถังดับเพลิงระเบิดระหว่างการซ้อมดับเพลิงของโรงเรียนราชวินิตมัธยมก็ส่งผลให้นักเรียนนั้นเสียชีวิต1รายและบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมากนอกจากนี้นะคะก็ยังมีเหตุการณ์สะเทือนใจผู้ปกครองอีกมากมายที่เกิดขึ้นภายในสถานศึกษาแล้วก็สร้างความสูญเสียแบบเอากลับคืนมาไม่ได้โดยที่ผ่านมาค่ะเกิดเหตุการณ์เลวร้ายมาแล้วหลายครั้งวันนี้10นาทีคดีดังจะพาย้อนเหตุการณ์ระทึกขวัญที่เกิดขึ้นในสถานศึกษาในรอบ8ปีที่ผ่านมาให้คุณผู้ฟังในรายการ10นาทีคดีดังได้ย้อนไปถึงเหตุการณ์เหล่านั้นไปพร้อมๆกันคดีแรกเลยก็คือปี 2566 อย่างที่บอกค่ะเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 23 มิถุนายนนี้เองกับเหตุการณ์ถังดับเพลิงระเบิดที่โรงเรียนราชวินิต หลังจากที่ทางโรงเรียนนั้นได้จัดการซ้อมดับเพลิงภายใน ซึ่งก็มีการซ้อมอยู่เป็นประจำทุกปี ซึ่งหน่วยงานราชการอย่างของฝนเองเคยจัดเนี่ยก็ซ้อมดับเพลิงซ้อมอัคคีภัยจัดทุกปีค่ะ โดยเหตุนะคะมันเกิดจากการที่ถังดับเพลิงนั้นระเบิด เกิดขึ้นระหว่างที่มีการสาธิตการดับเพลิงด้วย โดยการใช้ถังดับเพลิงแบบชนิด CO2 นะคะ นักเรียนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยระบุว่าก่อนเกิดเหตุระเบิดของถังดับเพลิงนั้น เจ้าหน้าที่ให้เด็กทดลองใช้ถังดับเพลิงจริงๆ แต่ปรากฏว่าถังดับเพลิงนั้นเกิดระเบิดขึ้นและกระเด็นไปถูกนักเรียนที่นั่งชมการสาธิตอยู่ เหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลให้มีนักเรียนนั้นเสียชีวิต1ราย และบาดเจ็บอีกหลายคน หลังจากนั้นก็มีการไปตรวจสอบถังดับเพลิง ก็เป็นถังดับเพลิงแบบเติม แล้วก็มันดูไม่ปลอดภัยอยู่แล้วนะคะ แล้ววันนั้นเนี่ยถ้าใครจำได้เป็นวันที่อากาศร้อนมากๆ ผู้เชี่ยวชาญก็สันนิษฐานว่าพอถังดับเพลิงเป็นถังแบบเติมอัดแก๊สเข้าไปเนี่ย แล้วก็ไปตั้งอยู่บริเวณที่อากาศร้อนก็อาจจะมีการขยายตัวของก๊าซภายใน จึงทำให้ถังดับเพลิงเนี่ยฉีกระเบิดออกมาได้นะคะ อย่างไรก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว แล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ เหตุการณ์ที่2เกิดขึ้นเมื่อปี 2566 เช่นเคย เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ที่เกิดขึ้นภายในค่ายลูกเสือของโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง ในอำเภอโนนสัง ขณะที่ทำกิจกรรมรอบกองไฟทำให้เด็กนักเรียนม.2 ถูกไฟคอกและก็ได้รับบาดเจ็บ 5 คน โดยเหตุเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 19:30 น.ของวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 ผู้เห็นเหตุการณ์ก็เล่าว่าหลังจากประธานกล่าวเปิดงาน ก็ได้มีกลุ่มลูกเสือที่แต่งตัวเป็น สูรูป ประมาณ 7 คน เต้นถือคบเพลิงเข้ามา แล้วก็จุดไปที่กองไม้ที่เตรียมเอาไว้ โอเคแหละ ถ้าทุกคนนึกถึงภาพสถานการณ์ของการ เล่นกองไฟ มันก็จะมีไม้เทราดน้ำมันเอาไว้เพื่อที่จะให้จุดไฟได้ สะดวกนะคะ ก็เรื่องราวก็ดำเนินไป ก็มีกลุ่มนักเรียนเนี่ยเต้นถือคบเพลิงออกมา แล้วก็จุดไปที่กองไม้ที่เตรียมไว้ แต่ก็ไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดว่าอะไรทำให้เกิดไฟลุกท่วมร่างของเด็กๆที่นำคบเพลิงเนี่ยมาจุด จนทำให้เหตุการณ์นั้นนะคะ มีผู้ได้รับบาดเจ็บถึง 5 คน 1 คนอาการสาหัส ไฟคลอกร่างกายกว่า 90% ส่วนอีก1คนส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น คนนั้นโดนไฟคลอกร่างกายมากถึง 60% ด้วยกัน น้องคนที่โดน 90% ก็คืออาการสาหัสมากๆนะคะ แล้วก็โอ้โห เกือบทั่วทุกส่วนในร่างกายเลยทีเดียว เหตุการณ์ที่3ก็เกิดขึ้นในปี 2566 เช่นกัน เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ชายคนหนึ่งควงปืนเข้าไปในโรงเรียน ของลูกชายของเขาเองนะคะ แต่เหตุการณ์ดังกล่าวไม่ได้มีความสูญเสียเกิดขึ้น โดยเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเมื่อประมาณเดือนพฤษภาคมปี 2566 มีผู้ปกครองท่านหนึ่ง บุกเข้าไปในโรงเรียน ภูบดินทร์พิทยาลัย อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร ชายดังกล่าวถืออาวุธปืนยาว บอกว่าจะเข้ามารับลูกชายที่โรงเรียน เพราะกลัวลูกชายถูกทำร้าย ลักษณะของคนมารับนั้นคล้ายคนเมายาเสพติด โดยชายคนดังกล่าวนะคะได้มีการถืออาวุธปืน ก็ยืนเจรจากับครูเพื่อขอรับตัวลูกกลับบ้าน เนื่องจากเขาอ้างว่าจะมีคนมาทำร้าย มีคนมาปองร้ายร่างกายลูกชายเขา ต่อมาเจ้าหน้าที่สภ.หลังสวนก็ได้ติดตามชายคนดังกล่าว และก็นำตัวไปสอบปากคำนะคะ ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็โชคดีที่ไม่ได้เกิดความสูญเสียหรือเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นนั่นเอง เหตุการณ์ที่ 4 เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2565 เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจบุคคลหลายๆคนทั่วทั้งประเทศไทยของเรารวมไปถึงบุคคลที่ได้รับรู้ข่าว ซึ่งข่าวนี้ดังไปทั่วโลกแน่นอนค่ะว่าเป็นเหตุการณ์กราดยิงที่หนองบัวลำพูนถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนที่ทำให้คนไทยลืมไม่ลงกับเหตุการณ์นี้นะคะ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นประมาณเดือนตุลาคมปี 2565 ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขององค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยสวรรค์ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพูน ช่วงเวลาของการเกิดเหตุประมาณ 13 นาฬิกา ใครก็น่าจะจำได้เป็นภาพที่เด็กนักเรียนตัวเล็กๆกำลังดื่มนมบางคนก็คล้อยหลับไปแล้ว นอนหลับกลางวันกันอยู่ เหตุการณ์ดังกล่าวก็พบว่าผู้ก่อเหตุนั้นกราดยิง จนทำให้เด็กๆนั้นเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ตำรวจก็รีบออกตามค้นหานะคะ คดีนี้ก็อย่างที่บอกว่าคนก่อเหตุก็ไปพัวพันกับยาเสพติด อดีตตำรวจ เดินทางไปที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ พร้อมปืนยาว ปืนลูกซองปืนสั้นรวมไปถึงมีมีดด้วยจากนั้นก็ลงมือยิงอาจารย์ ยิงเด็กที่กำลังนอนหลับพักกลางวันอยู่เหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึง37รายเป็นเพศชาย27รายเพศหญิง9รายนะคะคนก่อเหตุก็กลับไป ยิงตัวตายที่บ้านนะคะถ้าใครได้ตามข่าวแต่ก็ เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าเสียใจมิเป็นภาพที่สลดใจกับคนไทยหลายๆคนที่ยากจะลืมเลือนจริงๆนะคะเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ เหตุการณ์ที่5คือเกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2559 เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้หอพักหญิง โรงเรียนพิทักษ์เกียรติวิทยาอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายส่งผลให้มีนักเรียนอายุระหว่างประมาณ 5-12 ปีเสียชีวิต 17 คนบาดเจ็บ 5 คนเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลา 23 น.ของวันที่ 22 พฤษภาคม ปี 2559 ในคืนเกิดเหตุนะคะก็มีผู้พักอาศัยเนี่ยนอนพักอยู่กับเด็กในห้องนะคะแล้วอยู่ๆก็มีควันไฟคละคลุ้งไปทั่วบริเวณแล้วก็มีประกายไฟจากชั้นล่างนะคะตรงบันไดมีกลุ่มควันไฟคละคลุ้งไปทั่ว แล้วก็มี เกิด เพลิงไหม้เกิดไฟเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเด็กนักเรียนบางคนในขณะนั้นแน่นอนว่ามัน 23 นาฬิกา 5 ทุ่มแล้วเนาะ คนก็หลับสนิทก็ไม่สามารถหนีเอาตัวรอดได้นะคะเป็นเหตุให้เสียชีวิต 17 บาดเจ็บอีก 5 สำหรับเหตุการณ์ระทึกที่เคยเกิดขึ้นกับโรงเรียนในประเทศไทยนับว่าเป็นความสูญเสียของผู้ปกครองเป็นความสูญเสียของประเทศอย่างมาก ซึ่งหากลองนับคร่าวๆนะคะมีนักเรียนเสียชีวิตเกือบ100 คนกับความสูญเสียดังกล่าวนับว่าเป็นความสูญเสียที่สำคัญระดับประเทศเลยทีเดียวซึ่งเหตุการณ์ทุกๆเหตุการณ์เนี่ย ถ้าใส่ใจกันสักนิดนะคะตรวจสอบตรวจตราดูแลดีๆ ฝนเชื่อว่าเหตุการณ์เหล่านี้น่าจะไม่เกิดขึ้นรวมไปถึงการสร้าง ระบบความปลอดภัยให้มีระบบระเบียบมากขึ้นก็จะช่วยลดทอนปัญหาเหล่านี้ดีกว่าบัวหายแล้วก็ล้อมคอกมาพอเกิดเหตุอย่างเกิดเหตุเพลิงไหม้เกิดเหตุแก๊สเนี่ยฝนก็เชื่อว่าเดี๋ยวก็จะมีข่าวว่าโอเคแหละสถานที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการตรวจสอบทั้งดับเพลิง หรือใดๆก็ตามแต่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะมีการตรวจเช็คก่อนที่จะนำไปสู่สาธารณะเพราะว่าพอมันเกิดเหตุอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยมันก็สร้างความสูญเสียให้กับบุคคลที่อยู่ในพื้นที่นั้นนะคะแล้วก็มันก็เรียกกลับคืนมาไม่ได้นั่นเองถึงแม้ว่ารู้ทั้งรู้ว่าบางเหตุการณ์นั้นน่ะ มันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกแต่เราจะทำอย่างไรเพื่อป้องกัน ให้ได้ดีกว่าการเสียใจอ่ะก็คือเริ่มต้นด้วยการที่เราแวดระวังไม่ให้มันเกิดขึ้นดีกว่าไม่ให้มันไปตรงกับคำสุภาษิตว่าวัวหายแล้วค่อยล้อมคอกนะคะวันนี้ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้สำหรับพรุ่งนี้จะเป็นคดีใดอีกนั้นก็ติดตามรับฟังกันได้ใน episode ถัดไปถ้าคุณผู้ฟังท่านใดติดตามรับฟังแล้วชื่นชอบรายการก็กดติดตามกด Subscribe กดถูกใจ แล้วก็แสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์รายการนี้ได้สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องลาคุณผู้ฟังไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ